รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดตากตรวจเยี่ยมการให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ค่ะ
ที่ลานอเนกประสงค์หน้าร้าน MK ห้างสรรพสินค้าโลตัสอำเภอเมืองตากจังหวัดตากนายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดตากรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดตากพร้อมด้วยนางวันฤดีกิจเจริญรุ่งโรจน์รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดตากรักษาการแทนนายกเหล่ากาชาดจังหวัดตากปลัดจังหวัดตากสาธารณสุขจังหวัดตากสมาชิกชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดตากและผู้ที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว 23 ตุลาคม 2564 และเพื่อน้อมรำลึกเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี 21 ตุลาคม 2564 เนื่องด้วยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตากได้ออกหน่วยบริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 สำหรับประชาชนอายุ 18 ปีขึ้นไปชนิดซิโนแวคเข็มที่ 1 และชนิดแอสตราเซเนกาเข็มกระตุ้นบูสเตอร์หน้าห้างสรรพสินค้าโลตัสอำเภอเมืองตากเพื่อน้อมรำลึกเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี 21 ตุลาคม 2564 และเพื่อน้อมรำลึกเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว 23 ตุลาคม 2564 โดยบรรยากาศในภาพรวมมีประชาชนชาวจังหวัดตากให้ความสนใจและเดินทางเข้ารับบริการฉีดวัคซีนกันอย่างต่อเนื่องโอกาสนี้เหล่ากาชาดจังหวัดตากและชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดตากได้นำหน้ากากอนามัยมาแจกให้กับประชาชนที่มารับบริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 พร้อมเยี่ยมพบปะพูดคุยและให้คำแนะนำกับผู้มารับบริการอีกด้วย